ทำไมทหารกัมพูชาถึงเชื่อว่าตนกำลังกู้ชาติ หนึ่ง. ชาติสมมุติที่ถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็ก ในแบบเรียนกัมพูชาศัตรูหลักที่ถูกสอนซ้ำคือ สยาม ผู้เคยยึดครองอาณาจักรเขมรโบราณ เรื่องเล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ แต่คืออัตลักษณ์ทางชาติทำให้เด็กเติบโตพร้อมคำทวงแค้น ประเทศไทยเท่ากับผู้ยึดครองดินแดนบรรพชน เมื่อมีการปะทะมันจึงไม่ใช่แค่การยิงตอบโต้ แต่คือสงครามสืบเชื้อสาย เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีบรรพบุรุษ นี่ไม่ใช่แค่การปลุกปั่นชั่วครู่ แต่เป็นระบบความคิดที่ถูกสร้างมาอย่างเป็นระบบและยาวนาน สอง. ความเป็นชายถูกผลิตผ่านความรุนแรงที่ถูกทำให้มีเกียรติ และในกองทัพที่รายได้น้อย โครงสร้างปิด การได้ถือปืน ต่อสู้กับศัตรูภายนอก คือเส้นทางเดียวสู่ความภาคภูมิใจ การลงคลิปคือการประกาศว่า ฉันคือลูกผู้ชายที่ปกป้องชาติ ไม่ใช่คนชายแดนที่ถูกลืม มันไม่ใช่คอนเทนต์ล่าไหล แต่มันคือคำประกาศตัวตน